มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวข้องกับการที่ผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยถูกผู้ก่อเหตุนะครับโอนเงินจากบัญชีธนาคารไป3บัญชีคาดว่าเป็นบัญชีม้า แล้วทำให้ผู้เสียหายต้องมีการฟ้องร้องกับทางธนาคาร นะซึ่งผมก็ มีเนื้อหาสรุปนะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายท่านหนึ่งเนี่ยสรุปคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่ ที่ 6233/2564 อันเป็นคดีที่ประชาชนชื่อนางจอ ไม่ได้ถอนเงินจากธนาคารทโดยปรากฏว่าในระหว่างเวลา 23:41 น.ของวันที่ 7 กรกฎาคม 2560 ถึงเวลา 2:01 น.ของวันที่ 8 กรกฎาคม 2560 เงินในบัญชีเงินฝากของนางจอเนี่ยถูกโอนไปยังบัญชีเงินฝากของผู้อื่นจำนวน 3 บัญชีรวม 12 ครั้ง ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน 1,100,000 บาทนะครับ นางจอก็เลยฟ้องศาลครับขอให้บังคับธนาคารท ชำระเงินนะ 1,181,723 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของ ต้นเงินนะครับก็คือ 1,100,000 บาท นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่นางจอ คือคดีนี้นะครับศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาให้ยกฟ้องนะครับของโจทก์นางจอเพราะว่าเห็นว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อของนางจอเอง ที่ไปกดลิงก์ให้กับคนร้ายเข้าควบคุมข้อมูลในมือถือของนางจอ แล้วก็คนร้ายเนี่ยจึงได้ทำการโอนเงินออกได้ภายใต้ข้อมูลของนางจอเอง บาปเคราะห์จึงให้ตกแก่นางจอแต่เพียงผู้เดียว ธนาคารทอจึงไม่ต้องรับผิดชอบชดใช้เงินที่หายออกจากบัญชีนางจอ ทางที่ตัวนางจอเองนั้นมิได้ทำการโอนเงินออกจากบัญชีของตน แต่ ศาลฎีกานะครับท่านเห็นว่าเรื่องนี้ธนาคารทอก็มีส่วนประมาทเลินเล่อด้วย เพราะว่าน่าจะหาทางป้องกันการโอนเงินของลูกค้าให้มากกว่าการเปิดช่องให้คนร้ายเนี่ยกระทำการดังกล่าวได้สำเร็จ ทั้งที่ธนาคารทอก็ทราบดีว่ามีกลุ่มคนร้ายใช้วิธีการหลอกประชาชน นะด้วยกลวิธีต่างๆให้หลงเชื่อด้วยข้อความอันเป็นเท็จ ประชาชนผู้สุจริตจึงหลงเชื่อไปกดลิงก์ปลอมหรือว่าติดตั้งแอปปลอม ดังนั้นศาลฎีกาท่านจึงเห็นว่ากรณีดังกล่าวเป็นการประมาทเลินเล่อทั้งตัวนางจอและก็ธนาคารทอ จึงพิพากษาให้รับผิดกันคนละครึ่งครับ ก็คือพิพากษาให้ธนาคารชดใช้เงินให้กับนางจอ เป็นเงิน 550,000 บาทไม่ต้องชดใช้คืนทั้งจำนวนครับก็คือ1ล้านกว่าบาทนะแต่ต้องบอกว่าในปี 2564 เนี่ยธนาคารพาณิชย์พบว่าสาเหตุที่ธนาคารอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอุปกรณ์มือถือได้เกิน1เครื่องย่อมเป็นช่องทางกับผู้ก่อเหตุใช้มือถือของคนร้ายอีกเครื่อง เข้าควบคุมมือถือของประชาชนผู้สุจริตแล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีแบบแอบนะของลูกค้าคนนั้นได้ อันเป็นช่องทางให้เกิดเหตุการณ์ทุจริตเงินของลูกค้าได้ดังกล่าว ดังนั้นตั้งแต่ปลายปี 2565 เป็นต้นมาธนาคารใดที่กำหนดให้ลูกค้าทำธุรกรรมทางการเงินผ่านมือถือได้เพียงเครื่องเดียว มือถือเครื่องอื่นๆจะเป็นจอดำในช่วงการทำธุรกรรมทางการเงิน คนร้ายย่อมจะทำการโอนเงินออกจากบัญชีลูกค้าจากมือถือเครื่องอื่นมิได้ ซึ่งปัจจุบันน่าจะ ทุกธนาคารที่ตื่นตัวแล้วนะครับหรือว่าภาษาชาวบ้านที่ว่าแอบดูดเงินออกจากบัญชีลูกค้าจากมือถือเครื่องอื่นอีกไม่ได้แล้ว นับแต่ธนาคารนั้นๆกำหนดให้ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านมือถือได้เพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้น ส่วนเหตุการณ์ที่ลูกค้าเผลอไปกดลิงก์ปลอมหรือว่าไปติดตั้งแอปดูดเงินในระหว่างปี 2559 ถึง 2564 และเงินถูกโอนไปด้วยความประมาทที่ตัวลูกค้าไปกดลิงก์ปลอมหรือติดตั้งแอปปลอม และธนาคารก็ประมาทไปอำนวยความสะดวกให้ลูกค้ามากเกินไป โดยเปิดช่องให้ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านมือถือได้เกิน1เครื่อง ตามบรรทัดฐานของคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6233/2564 นี้ ธนาคารนั้นๆต้องชดใช้เงินคืนแก่ลูกค้า 50% โดยเจ้าของบัญชีก็ต้องยอมรับบาปเคราะห์ความเสียหายไป 50% ด้วย แต่ถ้าข้อเท็จจริงเปลี่ยนคือลูกค้าไม่ได้เผลอกดลิงก์ปลอมไม่ได้เผลอติดตั้งแอปปลอมแต่ว่าเงินเนี่ยถูกโอนออก โดยตัวพนักงานธนาคารนั้นๆกระทำการทุจริตเงินของลูกค้า กรณีนี้ธนาคารนั้นๆต้องชดใช้เงินคืนลูกค้าเต็มจำนวน 100% โดยธนาคารนั้นๆก็ต้องไปฟ้องไล่เบี้ยเอาเงินคืนจากพนักงานผู้กระทำทุจริตคนนั้นต่อไปเอง สรุปคำพิพากษาศาลฎีกานะครับที่ว่าเป็นภาษาชาวบ้านแบบนี้โดยอาจารย์มงคลกฤติธายาวุฒินะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับเนื้อหาคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับใน TikTok นี้รวมถึงสื่อออนไลน์อื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสามารถยึดตรงนี้ไว้เป็นบรรทัดฐานได้เผื่อวันหนึ่งเนี่ย นะคุณ ถูกผู้ก่อเหตุลวงนะคุณก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้เนี่ยไปดำเนินการแจ้งความแล้วก็ถึงขั้นฟ้องร้องได้เหมือนกันเนี่ยหมายถึงว่าเราไปฟ้องธนาคารนะครับ